มาเดินห้าง
สิ่งที่เด็กๆชอบทำเวลามาเดินห้างคืออย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แต่สิ่งที่ผมชอบทำเวลามาเดินห้างคือ เล่นตู้คีบตุ๊กตาครับทุกคน แต่ก็มักจะไม่ได้เป็นประจำ แต่เราก็เล่นมันอยู่นั่นแหละ
เกือบได้แล้วอ่ะ
สิ่งที่ผมเจอก็มีแต่คำว่าเกือบ เกือบ เกือบ ก่อนที่จะหมดตังค์ไปมากกว่านี้พาพี่ครีมมาเล่นต่อยวัดพลังดีกว่า
โอ้
ดูเขาทำหน้าขิงใส่ผม พอถึงตาผมผมก็เอาบ้าง
โอ้ โห
หลังจากต่อยเสร็จเราก็มาร้องคาราโอเกะกันครับ แถมผมยังเต้นด้วย
ไปไหนต่อดี
พาเขาไปนี่เลย
ไปไหนอะ เอา
แล้วระหว่างที่ผมตามพี่ครีมไปนั้น ผมก็เจอว่ายังเหลืออยู่เหรียญนึง มีเหรอจะพลาดเก็บเหรียญนี้ไว้เล่นวันหลัง ผมก็เล่นมันเลย แล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็น แล้วหลังจากวิ่งกลับไปหาพี่ครีม
ฮะ ให้เขาเหรอ
อุ๊ย มีคนเซอร์ไพรส์
น่ารักเกิน
ตอนผมไปเที่ยวผมจะใส่ไม่ซักเลยครับผม